เอเด็น อาซาร์ ดีลที่น่าผิดหวังของเรอัล มาดริดในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ของเรอัล มาดริดถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนักเตะมากพอสมควร โดยเฉพาะทางฝั่งขาออกที่มีการประกาศออกมาอย่างทางการแล้วว่า สี่ รายประกอบไปด้วย มาริโน ดิอาซ มาโก อาเซนซิโอ คาริม เบนเซม่า และเอเดน อาซาร์ ซึ่งในคลิปวันนี้เราจะมาพูดถึงแข้งชาวเบลเยียมอย่างอาซาร์กัน เพราะนี่คือหนึ่งในดีลยอดเยี่ยมของทัพราชันชุดขาวในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ จากความคาดหวังในเรื่องของผลงานในสนาม ค่าตัวที่ทีมทุบคลังจ่ายออกไป กลายเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไร้ซึ่งการคุ้มค่าแม้จะยูโรเดียว ย้อนกลับสมัยที่อาซาร์ยังคงเป็นดาวรุ่งชื่อของเขากลายเป็นแข้งที่ได้รับการจับตามองมากเหลือเกิน นับวันนักเตะรายนี้ยิ่งเฉิดฉายผลงานยกระดับฝีเท้ามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบสอง ที่อาซาร์ได้รับความสนใจจากทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีที่อยากได้ตัวไปยกระดับทีม กระทั่งท้ายที่สุดนักเตะเลือกมาหาประสบการณ์ใหม่กับทัพสิงห์บลูด้วยค่าตัวราว สามสิบสอง ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากนักเมื่อเทียบกับผลงานที่เจ้าตัวแสดงออกมา ยิ่งกับซีซั่นสุดท้ายกับลีลที่สอยไปได้ถึง ยี่สิบสอง ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์แน่นอนว่าอาซาร์ในเวอร์ชั่นกับเชลซีเจ้าตัวยังคงทรงพลังกลายเป็นเดอะแบกของแผงเกมรุก ซึ่งอาจจะมี drop ลงไปบ้าง แต่ภาพรวมต้องยอมรับเลยว่าเขาคือหนึ่งผู้เล่นที่แฟนบอลสิงห์บลูรักและหวงมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ตลอดระยะ เจ็ด ปีในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อาซาร์กวาดโทฟี่แชมป์มาครองแทบจะครบทุกรายการ ยกเว้นเพียงแชมเปี้ยนลีก แต่ปีสุดท้ายก็ยังปิดฉากด้วยการคว้ายูโรปาลีกมาให้แฟนบอล ซึ่งในเกมรอบชิงชนะเลิศที่พบกับอาร์เซนอลเจ้าตัวเหมาสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์จากชัยชนะ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่จะโบกมือลาย้ายมาเรอัลมาดริดที่กำลังต้องการตัวเขาอยู่พอดี พร้อมกับการย้ายค่าตัวเบื้องต้นที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร บวกกับค่าเหนื่อยที่สูงถึงสัปดาห์ละเกือบเกือบ สามแสน ยูโร แน่นอนด้วยผลงานที่ผ่านมาด้วยค่าตัวที่ระดับมหาศาล ความกดดันคือส่วนหนึ่งที่อาซาร์ต้องเจอ แต่ที่มากกว่านั้นคือผลงานในสนามที่ต้องออกมาในระดับที่เรียกได้ว่า perfect ทว่าบางทีความฝันกับความจริงย่อมมีเส้นบางๆขีดคั่นเอาไว้ อาซาร์ในสีเสื้อราชันชุดขาวล้มเหลวและน่าผิดหวังในทุกแง่มุม ถ้าแบ่งแยกเป็นหัวข้อใหญ่ๆ คงได้ราวสามประเด็นที่แตกแขนงออกไปดังนี้ ประเด็นแรกสไตล์การเล่นย้อนกลับไปสมัยค้าแข้งกับเชลซี ดาวเตะรายนี้มีอิสระมากเหลือเกินในการสร้างสรรค์เกม โอเคละว่าตามตำแหน่งคือเล่นเป็นตัวริมเส้น คอยลากเลื้อยสร้างความปั่นป่วนคู่แข่ง ก่อนลงเอยด้วยประตู หรือแอสซิสต์ให้เพื่อนจบสกอร์ แต่ด้วยความที่โค้ชให้อิสระแบบรอบด้าน เราจึงจะเห็นอาซาร์บางทีก็วิ่งวนทั่วไปในทุกพื้นที่ ขยับเข้าในไปรับบอลคอยเชื่อมเกม หรือในบทบาทหน้าต่ำก็เคยลงเล่นมาบ้าง ทำให้เจ้าตัวไม่มีกรอบมากนัก และดูเป็นสไตล์ที่เขาเองก็ค่อนข้างถนัดในแนวทางแบบนี้ทว่ากับเรอัลมาดริดบทบาทของเขาแตกต่างออกไป ต้องเล่นในรูปแบบที่เป็นตัวริมเส้นแบบจ๋าๆคอยโจมตีคู่แข่งบริเวณริมเส้นเพียงอย่างเดียว มิติที่เคยมีก็อาจหายไป แน่นอนจุดนี้จะไปโทษกุนซือหรือแท็กติกไม่ได้ เพราะต่างสโมสรย่อมมีแนวทางที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผลงานของอาซาร์ไม่ค่อยวูบวาบมากนัก เมื่อได้โอกาสลงสนาม แม้ลีลายังมีศักยภาพยังได้ แต่ก็ด้วยเหตุผลฟุตบอลที่จะเป็นหน่วยวัดว่าสไตล์ที่แตกต่างทำให้ความลงตัวที่คาดหวังมันผิดแปลกไปจากเดิมประเด็นที่สอง อาการบาดเจ็บ หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่พาอาซาร์มีผลงานที่ถดถอยคือเรื่องของสภาพร่างกาย ตลอด สี่ ฤดูกาลกับเรอัลมาดริดเจ้าตัวลงสนามไปเพียง เจ็ดสิบหก เกมเท่านั้น และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการรักษาตัวในโรงหมอ เดี๋ยวเจ็บกล้ามเนื้อ หัวเข่า สะโพก หรือเอ็นร้อยหวาย กลายเป็นแทบจะทั่วร่างกาย ในซีซั่นที่อาซาร์ย้ายมาร่วมทีม เจ้าตัวเจ็บจนพลาดการลงสนามไปมากถึง ยี่สิบสี่ เกม พักรักษาตัวไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า วัน ฤดูกาลถัดมาพลาดการลงสนามไป สามสิบสาม เกม ส่วนขวบปีที่สามพลาดไป สิบห้า นัด ถือเป็นจำนวนที่มากเหลือเกิน และชัดเจนว่าทีมไม่อาจใช้เขาได้แบบเต็มอัตรานัก ซึ่งในซีซั่นนี้สภาพร่างกายดีขึ้นเจ็บน้อยลง ทว่าด้วยศักยภาพที่ไม่เหมือนเดิม บวกกับพื้นที่ริมเส้นทางฝั่งซ้าย วินิซิอุส จูเนียร์ได้จองพื้นที่ไว้แล้ว ทำให้โอกาสของอาซาร์ลดน้อยตามไปด้วย ฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีเพิ่งได้โอกาสลงสนามไปเพียง สิบ เกมเท่านั้น ซึ่งในจำนวนนั้นเป็นตัวจริงเพียง สี่ เท่านั้น ซึ่งประเด็นนี้คาร์โล อันเชลอตติได้ออกมาให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ลงสนามก็เพราะมีการแข่งขันแย่งตำแหน่งที่สูงและตำแหน่งของเขาก็มีนักเตะที่ช่วยทีมได้เยอะ ซึ่งก็คือวินิซิอุส นั่นแหละครับ เมื่ออาการบาดเจ็บรบกวน ผลงานย่อม drop ความสม่ำเสมอหายไป และมีคนใหม่เข้ามาแทนที่ประเด็นสุดท้ายชีวิตนอกสนาม ผลงานในสนามย่ำแย่ ชีวิตโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน แถมเรื่องราวนอกสนามก็ชวนให้แฟนบอลปวดหัวกับอาซาร์หนักมากขึ้นไปอีก คือการดูแลสภาพร่างกายของตนเอง ครั้งหนึ่งอาซาร์ลงสนามช่วงปรีซีซั่นให้กับเรอัลมาดริดด้วยรูปร่างที่ลงพุงแบบชัดเจน ซึ่งเข้าใจได้ว่าช่วงปิดฤดูกาลนักเตะบางคนก็คงปล่อยตัวเต็มที่ ซัดของที่อยากกินหลังกล้ำศึกมาหนักตลอด เก้า เดือน ทว่ากับอาซาร์ดูเหมือนจะเกินลิมิตมากไปหน่อย จนกลายเป็นเสียงวิจารณ์ที่ถาโถม ซึ่งครั้งหนึ่งอาซาร์ได้ออกมายอมรับว่าตนเองเป็นคนที่รักการกินแฮมเบอร์เกอร์เอามากๆ จนแมคโดนัลล์ถึงขั้นเอาเขาไปเป็นพรีเซนเตอร์ทำเอาแฟนบอลเรอัลมาดริดไม่ปลื้มเลยทีเดียว แน่นอนว่ามันอาจเป็นเรื่องนอกสนามที่ดูหยุมหยิม แต่จะบอกว่าด้วยความเป็นนักเตะอาชีพ สิ่งเหล่านี้คือเรื่องที่ควรจะต้องทำ อันไหนเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ควรอยู่ในพื้นฐานที่เหมาะสม สรุปง่ายๆเลย คือตลอดระยะเวลาของอาซาร์กับเรอัลมาดริดแทบจะไม่มีความทรงจำที่ดีต่อกันเลย แถมเหมือนนักเตะที่แฟนบอลลืม ลืมว่ายังคงอยู่กับทีม จากค่าตัวมหาศาล สู่ความคาดหวังที่จะยกระดับทีม แต่กลับล้มเหลวทั้งตัวบุคคลและการลงทุน แม้ทีมจะร่ำรวยล้นฟ้า แต่นี่คือการลงทุนที่สูญเปล่ามากที่สุดครั้งหนึ่งของสโมสร ซึ่งยืนยันได้ชัดเจนคือ เมื่อทีมแยกทางกับอาซาร์จะมีเงินเหลือใช้อยู่ที่ราว เจ็ด ล้านยูโรเลยทีเดียว น่าสนใจหลังจากนี้อาซาร์จะเลือกทางเดินในรูปแบบไหน และทีมใดจะกล้าทุ่มคว้าตัวไปร่วมทีม จากนักเตะมูลค่าทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน สู่ฟรีเอเจนต์ที่ไม่รู้อนาคตจะออกมาในเหลี่ยมมุมไหน